กองบังคับการควบคุมที่ หนึ่ง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี โดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์สาม จัดกำลังพลร่วมกับคณะครู นักเรียน และผู้ปกครองโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านปากห้วยม่วม ร่วมแรงร่วมใจทำกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี สะอาด และปลอดภัยให้แก่เยาวชนในพื้นที่ชายแดน กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และวันพ่อแห่งชาติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ กำลังพลและจิตอาสาทุกภาคส่วน ได้ร่วมกันทำความสะอาด ตัดแต่งต้นไม้ เก็บขยะ ปรับปรุงพื้นที่รอบโรงเรียน รวมถึงพัฒนาบริเวณให้พร้อมต่อการใช้งานของนักเรียน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการศึกษา และปลูกฝังจิตสำนึกในการทำความดีเพื่อส่วนรวม กิจกรรมนี้จัดขึ้นณโรงเรียน ตชดบ้านปากห้วยม่วง หมู่ สอง ตำบลนาข่า อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม สะท้อนถึงความร่วมมือความสามัคคี และพลังแห่งความดีของทุกภาคส่วน ที่พร้อมก้าวเดินเคียงข้างชุมชนชายแดนอย่างต่อเนื่อง